กับพี่นัตตี้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแมลงปอกำลังขอโทษขอโพยราชินีมดใหญ่เลย เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ The queen ant said to the little dragonfly, "This time I forgive you because you said sorry." ราชินีมดได้ฟัง บอกทีหลังจงจำไว้ คราวนี้ให้อภัย เพราะว่าเธอเป็นเด็กดี Now go pick up my food on the ground and remember not to be naughty next time. อาหารที่ตกพื้นจงเก็บคืนอย่างเร็วรี่ คราวหน้าจำให้ดี อย่าซุกซนจนเกินไป The little dragonfly and his friends quickly helped each other to pick up the food from the ground. แมลงน้อยต่างแข่งขัน ขมีขมันช่วยกันใหญ่ ร่วมมือร่วมแรงใจ ไม่ทันไรเสร็จเร็วพลัน The queen ant thanked for their help and rewarded them with a leaf to play. ราชินีมดขอบใจมอบใบไม้เป็นของขวัญ เอาไว้เล่นสนุกกันแสนสุขสันต์หรรษาเอ่ย เป็นไงกันบ้างคะน้องๆ เห็นไหมล่ะ อย่างที่คนเขาบอกกันจริงๆนะคะว่า เวลาทำผิดให้เรายอมรับผิดค่ะ อย่างแมลงปอตัวนี้ก็มีจิตใจที่กล้าหาญมากๆเลยนะคะ ที่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำผิดเอง ราชินีมดก็จึงให้อภัยนะคะ แถมยังได้รางวัลและได้ข้อคิดอีกต่างหากค่ะน้องๆ ว่าวันหลังเนี่ยเราไม่ควรแกล้งอะไรที่ไม่สมควรนะคะ น้องๆ ก็เก็บนิทานเรื่องนี้ไปเป็นอุทาหรณ์ในการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ช่วงหน้ามีเกมสนุกๆมาให้น้องๆอีกแล้ว ครั้งที่แล้วนะคะ ใครที่ตอบคำถามของพี่นัตตี้ไม่ได้ ครั้งนี้ลองดูค่ะว่าน้องๆจะตอบได้หรือเปล่า เจอกันช่วงหน้านะคะ แต่ตอนนี้ไปสนุกกับการ์ตูนกันก่อนเลยนะคะ